โอเค เพลงนี้นะครับขอมอบให้กับทุกคนที่เกิดทันแล้วกันนะครับผม
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันได้มองจนเธอลับห่างไกล ปล่อยฉันเคว้งคว้างเหมือนคนที่ยังบ้า ไม่มีเธอดูแล แล้วฉันจะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องจำใจพร้อมกันเพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา
พอตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ รักถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา แต่สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจเราไม่ มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีลำลา ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำ คือ เรา
ส่งเสียงให้คุณนิตยาผลสุขแรงไว้เป็นลูกด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากมากเลย จริงๆแล้วเกิดไม่ทันแน่นอนใช่ไหมคะเพลงนี้ ใช่ไหมคะ ทุกคนเกิดไม่ทันแน่นอนเพลงนี้ฟังตามใคร ฟังตามใครนะเอาคนนี้ฟังตามทอยขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ยสวยมากเลยสวยเหมือนคนให้เลย นี่คือลูกสะใภ้ตัวอย่าง นี่คือ เห็นไหม เป็นงานเป็นงาน นี่เลยนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10แม่ให้11 <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ การต้อนรับโอ้โหสุดยอดเลยแม่ดีใจแทนปลื้มแทนทอยนี่เนี่ยสุดยอดแล้วก็เพลงช้ำคือเราเพลงเนี้ย เป็นเพลงตั้งแต่สมัยทอยอยู่ในท้องเลย ทอยผูกพันเพลงนี้มากแล้วก็มา cover จนแม่สามารถมาร้องให้กับเด็กๆฟังยุคนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณค่ะก็ ทุกคนร้องได้หมดเลยนะคะเป็นไงลูกชายแม่หล่อไหม โอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราก็ ช้ำไปแล้วเนาะเราช้ำไปแล้ว ตอนนี้เรามาเจ็บบ้างแล้วกันเนาะโอเค ช่วยกันร้อง เจ็บนิดเดียว ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจนเป็นวันสุดท้ายเพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เพื่อตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอยู่นั้นมันท้าทาย จบแค่นี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่าส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว หากเจอกันก็ไม่ต้องมาถามคนรักเก่าเขาย่อมดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เพื่อตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอยู่นั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอยู่นั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดี เหมือนกันก็กลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป นะคะใครที่ยังเจ็บอยู่นะคะช่วยแม่ร้องท่อนสุดท้ายด้วยนะคะใครไม่เจ็บไม่ต้องนะใครไม่เจ็บไม่ต้อง ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
ส่งเสียงให้คุณแม่ผมอีกครั้งหนึ่งทุกคนขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะเจอกันขอบคุณค่ะ